โอ้ นั่นก็ไคแน่ นอนปะเพิ่นนอนพี่น้อง อยู่ไผอยู่มันพี่น้อง เมื่อยอุ้มเมื่อยสิงแล้วพี่น้อง พาเลาะก็พาเลาะแหละ เออ ไคแน่ อยู่ไผอยู่มันเด้อ ให้พ่อพักผ่อนแหน่เด้อ เจ้ากะ รู้จักความแหน่ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วเด้เนี่ย รู้จักแอบแล้วเด้เนี่ย ลุงป้าน้าอาเอ้ย กลิ้งเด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 ้ง เตะเข้าศอกกับเพิ่นพี่น้อง ไปจะความก็ความ ไปจะคานก็คาน ปะเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยามปล่อยก็ปล่อยพี่น้อง ยามอุ้มก็อุ้ม แล้วเตเต้ก็บ่ได้ถ่ายตอนให้เพิ่นอยู่ ให้เพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่น ให้เพิ่น มีแต่เฮาแนมเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง เออ ไปสิอยู่อุ้ม เพิ่นบ่แม่นโตเบาๆ พี่น้อง จมขนาดพี่น้อง ขนาดเตเต้แข็งแฮงก็ยังแบบเจ็บสันหลังพี่น้อง เขาเอื้อยบ่อยากให้เพิ่นอุ้มปานใด เพิ่นก็บ่สบายปานใดพี่น้อง เออ <laughs> อยู่ไผอยู่มัน อยู่ไผอยู่มัน อยู่แม่ โอ้ บ่ฮู้จักกันได้นี่ อยู่ไผอยู่มันก่อน ทางพี่น้อง สิแอบบ่ สบายมากเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย ความละอยากความก็ความละ อยากคานก็คานละเฮ้ย เฮ้ย นะ เอาตีนลงเฮ้ย บ่งามนะเฮ้ย เออ เอาตีนลง พ่อบอกนะ เอาตีนลง บ่ซูนเพิ่น บ่วายเพิ่นพี่น้อง ปะเพิ่น เฮ็ดตามใจเพิ่นเลย เออ เออ อยู่ไผอยู่มัน เออ ใหญ่แล้ว อยากกิ้งอยากคานก็คานเลย เอ้ย นะ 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 ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันมองเห็นอิหยังกะอย่า ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ จื่อเพลงพี่น้อง เอาไปบังเมียนพี่น้อง อย่าเพิ่นตับขอบเตียง ปะเพิ่นหลิ้นพี่น้อง เพิ่นเมื่อยจั่งเอาเพิ่นก้มคืน เอาเฮ็ดลูก เอาเฮ็ด ก้ม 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 ก้มแล้วคลาน คลาน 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 ในหูจะไปสัง สิเจ้าแหย่หูให้อีกนี่ เกาแต่หูนี่ คันหูบ่ลูก ฮะ อ้ายคันหู อ้ายคันหูบ่ เริ่มแล้วน้อง เริ่มแล้ว ขยับ ขยับ ขยับไปทีละน้อย ทีละน้อย กับเป็นหยังในหูนี่ เบิ่งสิพ่อสิหาแนวแหย่ให้ ขยับ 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 ตาอ้วนคันหู ตาอ้วนคันหู แล้วพ่อหาแนวแหย่หูให้เด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดี พาโตมาเบิ่งน้ำท่วมพี่น้อง มันเย็นพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆ มันเย็น เฮาก็บ่เอาลูกตากฝนพี่น้อง น้องใบบุญก็ฮอดไทยเลยพี่น้อง ขี่เฮือน้อยไป โตกับอ้นน้อยพี่น้อง รอติดตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง น้องใบบุญกับเตเต้ก็นี่แหละพี่น้อง อุ้มแน่ บัดอุ้มบัดปล่อยแน่พี่น้อง ไห้ฮ้องโกกโกกโกก เฮ็ดได้อีต้นพี่น้องเอ้ย เอาลุกมา ลุกมาเบิ่งพี่น้องนี่ เพิ่นก็นี่ เฮ้ย รถกายก็แนม แนมแท้แนมว่า <laughs> ไทย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> เฮ้ย ทางหลังนี่ สวัสดีครับ <laughs> ว่าจั่ว โอ้ย คนขวัญใจคนบา ออโต้กับไทยบ้านนอก ไทยบ้านนอกเข้าในเมือง แนม เดี๋ยวแท้เดี๋ยวว่าพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เห็นรถ อ้าย หยอกกันพี่น้อง อยู่กันหยอกกัน โอ้ย กันอีก อ๋อ โต สั่นดินเนี่ยเดี๋ยว แนมพี่น้องเอ้ย แนมจักงอกซ้ายงอกขวา ไทยเซโนเข้ามาสวรรค์พี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นพามาเบิ่ง อ๋อ โต ฮ้อง ป้าก็ฮ้องโก้โก้โก้ไห้อีก อยากแอบพี่น้อง แอบได้แอบเดี๋ยวนี้นะ ป้าเพิ่นใหญ่ก็สิหยิกขาเพิ่น นี่แหละพี่น้องลูกอ่ะ แนม แนมแท้แนมว่า บีบีเสียงแล้วแหละ เอื้อยเพิ่นมาเอื้อยเพิ่นมาก็ดีใจห้อง ร้องเพลงใส่แล้วก็ดิ้นเดวเดวเดว
สบายดีเนาะ
เอาใจซอย นางใบบุญพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจพี่น้องอยู่แล้วก็เอาลูกถ่าพี่น้องเอ้ย
หุงแล้วโคตรนุ่มเลย
ให้อุ่นน้อยเพิ่นไปนะ ตามอาการไปเบิ่งหลานพี่น้อง ฮะ อ่ะ ดึงดึง
ไทยบ้านนอกเขาในเมือง
ไทยบ้านนอกกับในเมือง เห็นรถ แนมแท้แนมว่า บ่ลูก เห็นรถบ่ เห็นรถ นี่แนมนี่ อ๋อรถต้นน้ำ แนมแท้แนมว่า มื้อเต้ๆก็สิกลับซิโนพี่น้องมื้อนี้ก็ บ่ได้กลับพี่น้องเพราะว่า บางทีก็เสาแก้วเพิ่นมาโรงหมอพี่น้องโรงหมอก็สิมื้อแลงพี่น้อง จักหน่อยก็โทรหาเพิ่น เพิ่นหากะยาพี่น้องผ้าห้องก็เลยมอดอันน่ะมอดโทรศัพท์เมียนพี่น้อง เออ เอาลูกทาพี่น้องเต้ๆก็นี่แหละพี่น้อง คันว่าอัน เฮายังโสดเฮาแบบบ่มีลูกก็ได้ไปนำกันพี่น้องเบิ่งช่วยกันแหละพี่น้องแต่ว่านี่แหละ เพิ่นก็สิบ่ห่วงหน้าห่วงหลังพี่น้องเพราะว่าอยู่กับลูกก็อยู่กับเต้ๆพี่น้อง คันว่าลูกผมอยู่กับไผก็ อยู่กับเอื้อยกับหยังก็ บ่ห่วงคือกันพี่น้อง
น้ำลายเหย
แต่ก็ เอื้อยเพิ่นก็บ่สำบายพี่น้องเพิ่นเจ็บหลัง
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
เฮาแม่กับเมื่อเวียงพี่น้องเลยบ่มีคนเอาซอยเอื้อยเลย อะได้ๆๆๆ
ดิ้นเดวเดว นะ ไทยบ้านนอกต้องรถในเมือง
<laughs> ไทยนอก
โตเจ็บ
อยู่เพิ่นบ่ได้เห็นรถเห็นรางเนาะอยู่แต่ป่าเนาะ
เห็นรถเห็นรถเห็นรางแล้ว
รอติดตามพี่น้องเบิ่ง
เรียนไปไกลเลย
คนน้อยเต้ๆก็โทรลมกันพี่น้องกับคนน้อย มือก็ได้เนื้อได้ก็ได้เมื่อพี่น้องมือนี่ ออโต้นี่สิอยู่กับป้าเพิ่นพี่น้องส่วนเต้ๆก็สิเอารถจักรเมื่อพี่น้อง เมื่อก็สิเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเกือบไปไกลๆพี่น้องแล้วก็ไป แล่นเวียกให้อ้นน้อยอะไรพี่น้องเอ้ย <coughs> บัดปล่อยพี่น้องบัดอุ้มอย่างนี้แหละ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย
ออโต้
บ่อยู่ซื่อๆ
ซาปิด
เอ้ย
อยากเห็นรถ
ลาพี่ลาน้องกันแน่
อยากเห็นรถ
บีบี้ลาพี่ลาน้องให้แน่ ลาให้แน่บ๊ายบายเอ้ย
บ๊ายบาย
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายดู บ๊ายบายดู
ครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย